สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวตัวแชมพูนะคะ ที่เราใช้ครบ 7 วันแล้วนะคะ ก็คือเขาบอกว่า 3 วัน 4 วัน 7 วันนะคะ ก็คือเป็นยังไงบ้างสำหรับผลของแชมพูที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลในปัจจุบันนะคะ ก็คือแชมพูหอมเกศนั่นเองนะคะ นี่ค่ะก็จะมีตัวแชมพูนะคะ ตัวทรีทเมนต์นะคะ ทรีทเมนต์หอมเกศเห็นไหมคะเพื่อนๆไม่เห็นเนาะแสงมันเข้า แล้วก็ตัวเซรั่มฟาร์มนะคะ เนื้อแชมพูของเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ นี่จะให้แกกดให้ดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นครีมครีมแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หอมนี่ค่ะกลิ่นนำคือกลิ่นลิ้นจี่นะคะ ตัวนี้คือกลิ่นลิ้นจี่กลิ่นเขาหอมโอเคใช้ได้มาก แต่ว่าตัวของเยาที่ลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็คือคิดว่านะคะเขาจะเป็นตัวบำรุงผมสำหรับทำสีมากกว่าสำหรับคน คือสำหรับตัวเองนะคะ มีปัญหาผมร่วงผมบาง คือเขาไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้นะคะ ก็คือใช้มาแล้วครบ 7 วันก็คือ ตัวนี้ก็คงจะให้คุณแม่นะคะ หรือคุณสามีนะคะนำไปใช้ต่อเพราะเขาไม่ได้มีปัญหาผมร่วงผมบางนะคะ แล้วก็ตัวทรีทเมนต์ตัวนี้จะค่อนข้างดูเข้มข้นมากนะคะ คือเราใช้แล้วมันเหนียว <laughs> เหนียวหนังศีรษะแล้วก็ผมเหนียวนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อครีมเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ติดฝาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีขาวๆแบบนี้เลย แล้วกลิ่นเขาก็เหมือนกันนะคะ กลิ่นเดียวกับแชมพูก็คือเป็นกลิ่นลิ้นจี่เลยนะคะ กลิ่นคือโอเคหอมมากนะคะ กลิ่นหอมมาก แต่เราไม่ได้เน้นกลิ่นหอมประมาณนี้นะคะ เราเน้นที่ผม <laughs> ที่หนังศีรษะนะคะสำหรับตัวเยาเองนะคะ ก็คือใช้ครบ 7 วันแล้ว ตัวนี้ก็คงจะให้คุณสามีใช้ต่อนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องผมบางผมร่วง เนี่ยค่ะ ใช้ได้นะคะสำหรับผมทำสีผมอะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะเน้นปิดหงอกนะคะ เท่าที่เราไปดูนะ แล้วเราอาจจะดูโฆษณาเขาผิดไป หรือว่าเราฟังเป็นบำรุงนะคะสำหรับคนผมร่วงผมบางด้วยไอ้ตัวนี้นะคะลดผมร่วง ก็คือ ตัวเองใช้กับตัวเองนะคะ <laughs> ก็คือเราใช้เองนะคะ ก็คือก็จะมารีวิวต่อว่าก็คือมันยังไม่ได้ตอบโจทย์ของคนผมบาง จากกรรมพันธุ์หรือคนผมหลุดร่วงนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือ 3 ตัวเนี้ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ให้สำหรับให้ตัวเยานะคะสำหรับผมนะคะ ที่มีปัญหาอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวหอมเกศไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้ให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาใกล้ๆเคียงกันก็คือ ค่ะท่านไหนลองแล้วบ้างนะคะ หรือว่ายังไม่มีใครลองเพราะสินค้าค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงนะคะ นี่ซื้อมาก็ต้องให้ เหมือนเราซื้อมาแล้วก็เสียดายนะคะ เสียดายเงิน ก็ต้องให้คนอื่นเขาใช้ต่อค่ะ เพราะว่ามันแพงนะคะ3ตัวนี้ก็ 2,090 บาทแล้ว ได้มา3ตัวนะคะ สินค้า ก็คือลองอะค่ะ ชอบลองให้หมดแล้วลองแล้วเรารู้กับตัวเองนะคะ เราไม่ได้ฟัง จากคนนั้นคนนี้พูดนะคะ ก็คือลองเองทำเอง ใช้เองดีไม่ดีพูดเองนะคะ แล้วก็ใช้กับตัวเองเราไม่ได้ เนี่ยค่ะ เราไม่ได้ว่าให้ผลิตภัณฑ์เขาไม่ดีนะคะ เขาอาจจะดีสำหรับลูกค้าท่านอื่น สภาพหนังศีรษะแบบอื่นนะคะสำหรับผมบางหนังศีรษะมันนะคะ แบบยาวแล้วนะคะ ก็คือ รีวิวตัวนี้ว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ใช้แล้วดียังไงมาคุยกันได้นะคะสำหรับยาตัวนี้ก็จะยกให้คุณสามีลองไปใช้ดูนะคะสำหรับคนที่เขาไม่มีปัญหาเส้นผม สำหรับเดี๋ยวเราตอนนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้น เราก็จะมาดูแชมพูตัวอื่นที่เราจะใช้ต่อไปนี้นะคะ แล้วคลิปต่อไปยาวจะมาบอกว่ายาวใช้แชมพูไหนต่อ เพราะว่าตอนนี้ก็คงจะพักเพราะว่าหามาหลายยี่ห้อมาก คือแพงราคาสูงยังไงเราก็ซื้อมาใช้นะคะ แต่ว่าถามว่าเขาตอบโจทย์เราได้ไหมยังอะค่ะ ก็ยังต้องเสียเงินซื้อทดลองใช้ต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ